ก็กราบสวัสดีพบกับผม Taeauto RacingThailand นะครับ ก็วันนี้นะครับผมมา ออกมาข้างนอกนะครับ ก็กำลังจะไปร้านซ่อมโทรศัพท์นะครับ ผมที่อยู่แถวลาดพร้าวนะครับ จะไปเอาเครื่องคืนนะครับ เพราะว่า ผมไปซ่อมกับ ร้านนี้นานพอสมควรนะฮะตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วนะครับ เดือนที่2นะครับ ก็ <laughs> สรุปว่าช่างซ่อมไม่ได้นะฮะเพราะว่าเครื่องนั้นผมทำตกน้ำนะครับ บอร์ดมันช็อตหรือยังไงเนี่ยแหละ ก็เขาก็ไม่ได้แจ้งอะไรผมเลยนะฮะผมติดต่อเขาไปประมาณ2ครั้งแล้วครั้งที่3ผมก็ ทักแชทไปใน Facebook นะครับผมก็สรุปได้ใจความว่าช่างซ่อมไม่ได้นะฮะอย่างนี้ก็ได้เหรอ <laughs> ก็เซ็งๆครับผมโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นของออฟฟิศนะครับผมก็คือผมจะ ต้องซ่อมนะครับผมมันเป็นของออฟฟิศมันไม่ใช่ของเราเองนะฮะ
Okay.
ถ้ามันพังมันอะไรเราก็ต้องรับผิดชอบนะฮะ <coughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเอาเครื่องคืนกันนะฮะ วันนี้วันเสาร์ก็รถ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียววันนี้น่าจะรถติดแหละดูทรงละ วันนี้ผมเติมน้ำมันไปเมื่อกี้บอกผิด <laughs> อ๋อบอก95ครับ ได้95 V Power เฉย แล้วโคตรแพงลิตรละ29เกือบ30อะ เติมได้ 2.7 ลิตรเอง ถ้าเป็น 95 ธรรมดานี้น่าจะได้3 ลิตรขึ้นนะฮะ ก็ไม่เป็นไรตามนั้น 95 เหมือนกันฮะแต่คุณภาพก็ดีกว่า แพงกว่าด้วย <laughs> ส่วนมากก็ผมเข้าบ่อยก็จะมีปั๊มเชลกับเอสโซนะฮะ แล้วก็ปตทด้วยอะ ถ้าออกทริปส่วนมากจะเจอแต่ปตทนะปตทเยอะมาก วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับว่างๆขี่รถเล่นไปในตัวครับ หลังจากที่ ล้างชุดข้างใหม่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เช็คระยะ 12,000 ก็รถก็โอเคขึ้นนะครับ ขับขี่ก็บิดติดมือ แรงเหมือนเดิม <laughs> แรงในแบบของผมนะฮะ <laughs> คนอื่นอาจจะมองแบบเดิมๆมันจะแรงได้ไงว่าอะไรเงี้ย <laughs> แบบนี้ผมก็ถือว่าโอเคละ ติดแค่เรื่องเดียว <laughs> ติดเวลาขี่ทางไกลฮะ รอบมันตัด นะฮะ ชามันตัด110กว่ามันก็ตัดละ อ่ะนั่นแหละแล้วก็เติม95 V Power แล้วก็ เครื่องก็ เร่งติดมือขึ้นนะฮะเร่งติดมือกว่าเดิมอีก ตามนั้นแหละฮะ น้ำมันเขาดีมันก็อย่างเงี้ยแหละ พลัง power มันสุดยอดจริงๆ โอ้โห ติดแน่ๆเลย ผมต้องตรงไปเอกมัยนะเนี่ย แล้วจะบอกว่าเส้นสุขุมวิทนี่มันโคตรติด แต่เราก็ต้องผ่านนะฮะเส้นนั้น <laughs> เลี้ยวอะไรของมึงเนี่ย อ๋อเป็นกรรม หนองเขียวแล้วเฮ้ย มันไม่ไปกันวะ
Run.
ขอไปได้ขอไปได้
Run. Run.
เขียวต้องเยอะแสดงตรงนี้ติดค่อนข้างนานนะเอกมัยเคยติดนานสุดครึ่งชั่วโมงอะจริง
Run.
เสียงร้าวเองครับ ก็คือพี่เขาแต่งโคตรเต็มอ่ะ ท่อด้วย มีแกนสะบัดด้วยมีปั๊มแมมโบ้ด้วยโช้ค Öhlins นะครับโอ้โห นี่คือ Z8 นะเมื่อกี้ผมเห็นละ สีฟ้านะฮะสีฟ้าเขาเรียกสีอะไรสีเงินมั้ง สวยดี จบปลายแฮนด์นะฮะ ท่อเป็นท่อกระป๋องไม่ใช่ท่อฟูนะฮะ อันนี้เป็น สลิปออน เท่มากเลย ชอบเสียงนะครับ เสียงดุ เนี่ยครับมีกันล้มกันแข้งโอ้โหสวยงามครับ สวยงามมาก พอแล้วครับ โอเคเราก็ถึงลาดพร้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องยูเทิร์นกลับรถอะ โอ้ไปได้วะเนี่ย ก็โอเคครับถึงร้านแล้วนะครับ มารับคืนเสียตังค์วันนี้ ถึงก็เซ็งเลยทีเดียวนะ ถึงสักที ตอนนี้ก็บ่ายกว่าแล้ว ก็โอเคครับตอนนี้ผมก็รับเครื่องมาแล้วนะครับผมก็สรุปแล้วช่างบอกว่าเขาจำผิดตัวนะครับผมไม่ใช่ว่าซ่อมไม่ได้ครับก็คืออะไหล่ไม่มีครับอะไหล่หายากครับรุ่นนี้นะฮะSamsung A20 อะครับ ถ้าใครพอมีร้านหรือมีอะไรยังไงก็ บอกใต้คอมเมนต์ผมได้นะฮะช่วยเหลือผมได้นะฮะ <laughs> ก็ไม่รู้จะไปซ่อมร้านไหนนอกจากศูนย์แล้วทีนี้ โอ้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 เขาจะรีบไปไหนของเขาเนี่ยตายแล้ว ขับน่ากลัวนะเมื่อกี้เห็นเด็ก เล็กอยู่ในรถด้วยโอ้ ขับยังไงกันวะ น่าจะ ไม่ได้ใส่ถุงมือจะดำไหมเนี่ย แค่นี้ก็จะดำอยู่แล้วนะฮะ <laughs> โอเคมาเยือนลาดพร้าวแป๊บๆแล้วกลับเลย ซีบีแม่งอ่อนตีน เปิดเลยเปิดเลย ก็โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกับผมใหม่ที่ช่อง Taeauto RacingThailand แล้วตอนนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วกดสั่นกระดิ่ง